ก็สวัสดีครับผมสวัสดีช่องพลายเสาห้า นะครับผมก็ วันนี้เราก็นะผมกลับมาจากช่องอ่า ทางสามสาวยาซิ่งนะผม ก็ นะผม เป็นขบวนสุดท้ายนะผมที่อ่าในบ้านของควานนะผม กลับมานะผมก็ เป็นเสาห้านะผม ก็ที่กลับมาเนาะเป็นขบวนสุดท้ายเชือกสุดท้ายนะผม ก็จะมีหลานนะผมขึ้นขี่นะผม อันนี้ก็ให้หลานนะผมขึ้นขี่ ขี่อะไรครับผมขี่กลับบ้านนะผม เพราะว่าหลานก็ขี้เกียจนะผมนิดๆควานก็ต้องเดินนะผมระยะทางประมาณ สามสี่สามกิโล สามกิโลหรือเปล่า สองกิโลสามกิโลครับผมมามา เย้มา ดูมา ขี่ นี่ นี่ผมแวะ ครับผม แวะแวะข้างทางนะผม ไม่รู้แวะอะไรแวะกินอะไรก็ไม่รู้นะผม เขาวันนะผม พี่ๆก็นะผมไป ไปถึงไหนนะผมพี่ๆนะผม ประมาณเรานะผม เวียนมามามาเยอะ ขี่ มาขี่ มา อืม ก็ จะเดินไปเรื่อยๆกิน อ่า อาหารนะผมอ่าเรียก อ่าผลไม้นะผมผลไม้ไม่ใช่ผลไม้เขาเรียกอ่า เป็นเถาวัลย์นะผมที่น้องๆก็กินได้ผม ดูนะผมดูข้างหลังนะผมในการเดินนะผมโอ้โคตรหล่อนะผม นี่ แต่ ควานข้างบนนะผมจะดูที่ นะผม เกร็งๆไงไม่รู้นะผมรู้สึกว่าจะนะผมเดี๋ยวควานจะพาวิ่งนะผมถ้ามีคนถ่ายคลิปให้นะผมมีคนถือโทรศัพท์ให้ควานก็จะพาวิ่ง แป๊บเดียวถึงถึงบ้านนะผม แต่เราก็นะผมเราไม่นะผม เราไม่ <laughs> แบบถ้าวิ่งไปนะผมกลัวควานข้างบนนะผม อาจจะพลัดพรากตกลงมานะผม แล้วก็ save ไว้ด้วยนะผม save ไว้นะผม ถ้าควานวิ่งนะผมแป๊บเดียวผมไปนะผม ไปตามควานนะผม นี่ผม ก็ ดูนะผมวันนี้เราก็มาโอ้โห ตอนมาก็มาหลังครับผมขากลับก็กลับหลังเขานะผม ก็นะผม สเต็ปสไตล์ครับผมของเสาห้าก็จะเป็นแบบนี้ผม อะไรครับผมหลังสุดนะผม ดูครับผมก็ สูงกว่าควานนะผมควานเยอะนะผม ก็ครบอายุเจ็ดปีนะผม กับเสาห้านะครับผม ดูในการเดินนะผมในการที่อ่าดูข้างหลังน้องนะผมว่า นะผม ในการเดินแบบสวยแบบ รูปทรงสวยครับผมมา ไม่สัตว์ในบ่อจริงดู ดูครับผมอันนี้เขาเรียกเรียกอะไร เถาวัลย์เถา ภาษาไทยก็เขาเรียก เถาวัลย์แดงนะผม ภาษา สวยก็ อาวันกระเซ้านะผม ภาษาสวยนะผม ถ้าแม่แม่ท่านใดอยากรู้ก็พิมพ์หนึ่งภาษาไทยพิมพ์สองภาษาสวยนะผม พิมพ์สามภาษาเขมรนะผม ขวัญก็จะตอบนะผม ชนิดนะผม มามา
นี่นี่นี่
นี่นะผมเอา ก็ควานก็ว่าแน่ๆนะผมจะแน่ๆคือว่านะผม ทำอะไรนะผมแน่ๆนะผมมามามา
รับดูจ้า
ดับดุ้งดับดุ้งนะผมอ่าหาผม ขวัญเราก็บอก เสาห้าผมว่ารับดุ้งรับดุ้งนะผม แต่ดุ้งไอ้ก็ให้นะผมบ้านอยู่ไกลนะผม เราเดินหลังด้วยอากาศร้อนนะผมเสาห้าก็ต้องเติมพลังนะผมกินหญ้าข้างทางไปเรื่อยนะผม ดับดุ้งดับดุ้งนะผมเออ ดุ้งไอ้ก็ให้พูดไอ้เต่าปัว เออนะผม ก็อยู่ไกลนะผมอาจจะเต่าปัวนิดๆนะผม กับเรานะผม เต่าปัวเต่าปัวก็ ภาษาไทยก็ร้อนแดดนะผมแดดร้อนนะผม <laughs> ร้อนแดดแดดร้อนนี่นะผมฟังก็ได้สองภาษานะผมนี่ผมกลับไปกลับมาผมไม่ทันใดก็ อย่าเพิ่งตกใจวิ่งหนีนะผม มา
เออ
อืมมา
เยอะ
ไม่ยืนนะคือจะไม่ยืนนะก็จีตัวไหนเฮ้อนะวะ
โทรบอกแม่มารับแล้ว
เนาะไอคนนะผมควานก็นะผมจะคุยคนคนภาษาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม เสาห้าก็จะงงนิดนะผม เยอะเยอะเยอะผมเยอะเยอะก็มานี่ครับผม ควานชีอยู่ข้างบนมานี่ทำไมครับผม ดูครับผม จะไปอะไรไปอ๋อโอ้ไปทักทายเพื่อนนะผม เพื่อนเป็นหุ่นปั้นนะผม ไม่ต้องไปทักทายนะผม
มันเจอช้างเพื่อนอยู่ นั่นไม่เห็นบอก
เออ เออ ก็เข้าสู่หมู่บ้านสโนนะผม นี่ผมมา มา
ว่าตอนแรกๆอ่ะ
โอ้ เออ
อะไรวะ ที่เราร้องว่าเป็นได้แค่พี่น้อง อะไรวะ เป็นได้แค่พี่น้อง
อืม เราก็เข้าหมู่บ้านของควานนะผม หมู่บ้านอะไรครับผมหมู่บ้านนี้ไม่มีโควิดนะผม แต่ไม่รู้โควิดทำไมเยอะจังครับผม ควานก็ยังไม่รู้หมู่บ้านนี้มีโควิดนะผมแต่ควานก็รู้สึกว่าโควิดบ้านควานก็เยอะเหมือนกันพอสมควรนะผม
คือทำไมเป็นที่เป็นอะไร ต้อง
กับเรานะผม
เอ้ย ลืมอ๋อแสนดี แสนดี แสนดีพี่น้องแสนดีคุยกันแล้ว
ความผมก็ จะมีนะผม มีอะไรก็ไม่รู้ครับผม อันนี้ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านเรานะผมบ้านอะไรก็ยังไม่รู้นะผมบ้านสนน โอ้อากาศร้อนนะผม เดี๋ยวอ่าหลานเนาะจะร้อนนะผม อืมไงคือผสมใน อืม หญ้านี้อ่าน้องๆจะกินดีที่สุดนะ เกลือเต้าแหละสหากี่ไว้นี่ ไปเกลือเต้าว่าขุดไม่ให้นี่ นี่ผมควันก็พูดนะผมว่าควันก็ร้อนเหมือนกันนะผม นี่เขาเขาเรียกเถาวัลย์นะผมเถาวัลย์แดงนะผม อันนี้เป็นอ่าเนาะน้องๆก็กินได้นะผม กินดีนะผมเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะผม กับเรานะผม กินได้นะผม
หมูหางที่บ้าน
แต่ควานกินไม่ได้นะผม
ข้างหน้ามันเขียวมาก
นี่นะผม
เข้าลำ
น้องก็กินนะผม เขายาเขาเขายาเขาเรียกว่า อ่าเถาวัลย์แดงนะผม ภาษาไทยนะผมภาษาสวยก็ เอาว่าเศร้านะครับผมก็ เรียนมุ้ย เมื่อไหร่จะถึงบ้านนะผม ควานก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะผม อากาศร้อนนะผม ร้อนเหมือน ควานเดินแล้วก็นะผม แบบ
ต่อไปมันจะเป็น เชียงคืออะไร
ไปไม่ถูกนะผมควานเดินนะผม ก็ฝากคลิปนี้ด้วยผม อาจจะนานนี้นะผมอันนี้ก็เป็นที่ควานพูดบอกนะผม เถาวัลย์แดงนะผม ที่น้องก็อ่ากินได้นะผมเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะผมที่อ่าน้องช้างนะผมกินแล้วก็นะผมร่างกายแข็งแรงนะผม
ก็ดู
กับ น้องๆช้างนะครับผม
หน้าบ้านหรือเปล่า
แต่ควานเราก็กินไม่ได้ผม
แสนดีคือ
นี่ผมก็ฝากด้วยนะครับ
มาเป็น
ฝากคลิปฝากอ่าคลิปวิดีโออ่าไลฟ์สดนี้ผมฝากด้วยนะผม ก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะผมให้กับควานด้วยนะผม ช่องเล็กครับผม ว่าอ่า
จมูกเป็นยาวคนหนานวล
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมอ่า
หัวไทยพวง